คือเรื่องนี้ผมก็ได้กำชับไปแล้วว่าให้ทำตรงไปตรงมา แล้วก็ โดยเฉพาะเรื่องนี้เป็นที่ให้ความสื่อมวลชน แล้วก็ประชาชนให้ความสำคัญนะครับ เราต้อง แยกเป็นสองส่วนคือส่วนของคดีหลักคดีฆ่าเนี่ยซึ่งมีตอนนี้มีผู้ทำผิดหลักก็คือมีทั้งออกหมายจับไปแล้วมีที่ว่าแล้วมีการวิสามัญไปแล้วคือหน่องกับของกำนันนก เรื่องนี้ก็ต้องหาหลักฐานเพื่อโดยเฉพาะกำนันนกและเพื่อให้เขา คือพูดง่ายๆว่าต้องทำให้ทุกมิติให้แน่นหนานะครับ ที่ว่า เพราะว่าจากพยานหลักฐานเบื้องต้นก็ทุกคนก็ ศาลออกหมายจับไปแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ คดีนี้เป็นคดีหลัก ซึ่งอันนี้ก็ได้กำชับแล้วให้ท่านรองสุเชษฐ์ได้ดูแลอย่างดีนะครับ แล้วก็เรื่องของคดีเกี่ยวเนื่องที่ว่าเรื่องอาจจะมีตำรวจหรือใครที่ไป เกี่ยวข้องหรือว่าประชาชนใครที่อาจจะมีหมายจับมากกว่านี้ก็ต้องดูจากผลการพิสูจน์ทราบนะครับ อาจจะมีส่วนหนึ่งของจากเซิร์ฟเวอร์ที่กำลังจะกู้อยู่ แล้วก็เรื่องของพยานหลักฐานจากพยานบุคคลในนั้นนะครับ ตั้งแต่คนที่ร่วมงานอาจจะมีการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่างๆก็นี้ก็อยู่ คงมีการให้ข่าวโดยท่านรองสุเชษฐ์เป็นระยะระยะผมก็ได้กำชับให้เป็นตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้นะครับ ส่วนเรื่องที่เมื่อวานผมได้แถลงข่าวก็เพื่อให้เกิดความชัดเจนขึ้นนะครับว่า หน้าที่ได้ข้อมูลมาจากท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งกับกทนะครับ ก็ ยังยืนยันนะครับว่า เชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตาย เนื่องจากว่าพยานหลักฐานทุกอย่างมันไปทางนั้นหมดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราได้ชี้แจงไปนะครับ
การตรวจค้นในวันนี้ครับมีเป็นเครือข่ายของกำนันนกมีในส่วนไหนยังไงบ้างหรือมีบุคคลที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างท่านพอได้รับครับ
คือก็อะไรที่มันเกี่ยวพันกับคดีนี้นะครับ ก็คงเป็นหน้าที่ที่เมื่อมีข้อมูลต่างๆ ก็ต้องไปตรวจค้นต่างๆนะครับ การตรวจค้นก็ต้องขออนุมัติหมายนะครับศาลเองก็ต้องดูนะว่ามันเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรนะครับ เหมาะสมหรือไม่ไปตรวจค้นแต่ละจุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องรายละเอียดนะครับ ผมคงไม่ต้องมานั่งตอบคำถามนะครับ
ท่านคะเรื่องการเยียวยาสารวัตรศิวกรและครอบครัวตอนนี้ได้มีการพูดคุยกันบ้างไหม
คือเยียวยานี่ก็ต้นสังกัดนะครับต้นสังกัดก็หรือว่าเพื่อนๆก็ได้ช่วยกันนะครับ ผมก็เองก็ได้ช่วยนะครับ แต่ว่าพอไม่ได้เรียนให้ใครทราบมันก็ได้ช่วยเงินไปส่วนหนึ่ง แล้วก็ จริงๆวันพระราชทานเพลิงศพก็มีติดงานสำคัญนะครับ ติดประชุมสำคัญก็เลยมอบหมายท่านรองต่อศักดิ์ไปนะครับ วันนั้นแล้วก็ คือก็อยากจะฝากว่าทุกเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ มีการเสียชีวิตของข้าราชการตำรวจเนี่ย ในฐานะผู้บัญชาก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ช่วยเหลือทุกรายนะครับ อย่างกรณีของผู้กำกับเบิ้มผมก็ได้ช่วยเหลือไปนะครับ แต่ว่าทราบว่าตอนนี้ ศพก็จะเอาไปไว้ที่อุตรดิตถ์นะครับ ก็ได้ฝากให้ทาง พื้นที่ได้ดูแลนะครับแล้วก็ คนที่เกี่ยวข้องต่างๆถึงแม้จะมีความผิดนะครับใครที่หลักฐานไปถึงมีความผิดต่างๆเนี่ย ในฐานะผู้บังคับบัญชานะครับครอบครัวต่างๆเขาอาจจะมีความเสียใจแล้วก็บอกให้ผู้บังคับบัญชาที่เป็นต้นสังกัดเนี่ยที่ใกล้ชิดเนี่ยต้องไปอย่างน้อยก็ไปดูนะครับอย่าให้เกิดความเครียดมากเกินไปนะครับทุกอย่างก็เป็นไปตามกรอบกฎหมายนะผิดก็ว่าไปตามผิดแต่ว่าเรื่องของการให้กำลังใจในฐานะผู้บังคับบัญชาในใกล้ชิดนะครับก็คงจะ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำนะครับ
กรณีของสารวัตรแบงค์จะมีการเยียวยาจากทางปภไหมคะ
ต้องดูตามหลักเกณฑ์นะครับหลักเกณฑ์ส่วนใหญ่คือหลักเกณฑ์เนี่ย ที่เราได้ดูแลเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับอันนี้ก็ส่วนอื่นก็มีนะครับดูแลจากเรื่องเหตุอื่นต่างๆก็คงจำนวนเดี๋ยวก็คงสวัสดิการคงไปรวบรวมมาให้ผมรับทราบอีกทีหนึ่งนะครับ
หลังที่มีการกู้เซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาได้ค่ะ มีการรายงานเรื่องการออกหมายจับเพิ่มเติมทั้ง ทางตำรวจเองหรือว่า
ตอนนี้ยังนะครับยังนะต้องรอให้ผล ทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ
ผบ.คะหลังเกิดเหตุนะตอนนี้สังคมก็มองว่าข้าราชการตำรวจไปรับใช้ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ไหนตรงนี้ได้
คือผมยังไม่เชื่ออย่างนั้นนะครับผมเชื่อมันเป็นแค่ส่วนเดียวนะครับแค่บางพื้นที่นะครับพื้นที่ที่มีอาจจะเป็น ที่เขาเรียกบ้านใหญ่บ้านอะไรกันนะฮะอันนี้คือนะครับผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็ยังเป็นตำรวจที่ดีนะครับแล้วก็ตำรวจที่ไม่ได้อิงกับผู้มีอิทธิพลนะครับ